เอลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแจกโค้ด skin RoV แบบฟรีๆกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราใส่โค้ดอะไรดีกว่าค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่า ใส่โค้ด item ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะใส่ให้ดูนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเรา กดเข้าไปให้ดูค่ะ รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกที่เรากดตรงคำว่ากิจกรรมค่ะทุกคน แล้วเราก็กดตรงประกาศเกมตรงนี้นะคะ แล้วก็ แลก item แล้วก็คลิกแลกเลยค่ะทุกคน นี่แล้วเราเดี๋ยวดูโค้ดนะคะ ใส่แล้วก็วางปึ๊บยืนยัน อ๋อจำกัดแลกได้1ครั้งต่อ1บัญชีนะคะ อันนี้โค้ดใหม่ล่าสุด 2021 นะคะทุกคน เดี๋ยวโค้ดที่2มาค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โค้ดที่2นะคะ เดี๋ยวก็กด pause ดูกันได้นะคะ ปึ๊บ ถ้าสมมติว่าคนมือใหม่นะคะแลกเสร็จแล้วมันก็จะ เข้ามาที่กล่องของขวัญนะคะ แต่เราลองใส่โค้ดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็เลย แบบอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวได้ตัวอะไรมาก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ